อาณาจักรริมทะเล หนุ่มกรรชัยรวยระดับเจ้าสัว เผยอาณาจักรริมทะเลของหนุ่มกรรชัย เรียกได้ว่าหลายๆคนต้องรู้จัก สำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย รู้หรือไม่กว่าจะมาเป็นขวัญใจของคนไทยอย่างทุกวันนี้ หนุ่มกรรชัย ประวัติไม่ธรรมดา เคยมีเรื่องฟ้องร้องแย่งสมบัติมาแล้ว หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เกิดที่กรุงเทพมหานคร แต่ไปโตที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดระยอง เป็นบุตรของนายประกอบกำเนิดพลอย กับนางฉวีวรรณกำเนิดพลอย ภายหลังนายประกอบได้หย่ากับนางฉวีวรรณ จึงได้รับการดูแลจากนางวิมลรัตน์ ซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อและเป็นแม่เลี้ยงของหนุ่มกรรชัย มีพี่ต่างมารดาสามคน ก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยก็ออกมาเผยว่าตนเคยมีปัญหาเกี่ยวกับปมครอบครัว นางวิมลรัตน์กำเนิดพลอย และนายอัครกำเนิดพลอย แม่เลี้ยงและพี่ชายต่างมารดาที่ตนเองนั้นไม่ได้รับการหยิบยื่น หรือได้รับความช่วยเหลือจากแม่เลี้ยง โดยครั้งหนึ่งหนุ่มกรรชัยเคยเล่าผ่านรายการดังไว้ว่าชีวิตรันทด โดนแม่เลี้ยงจับไปอยู่ห้องคนใช้ ซ้ำยังหลบหน้าเป็นปี หนีหน้าไม่ยอมเคลียร์เรื่องสมบัติถึงขั้นเป็นเรื่องราวใหญ่โต ซึ่งคดีนั้นเกี่ยวกับการแบ่งสมบัติที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ ราคา ยี่สิบแปด ล้าน มีการฟ้องร้องเป็นเรื่องใหญ่โตเลยทีเดียว จนท้ายที่สุดทางด้านหนุ่มกรรชัยก็เป็นฝ่ายชนะในเรื่องนี้ ในส่วนทางฝ่ายแม่เลี้ยง นางวิมลรัตน์ กำ กำเนิดพลอย ยินดียกที่ดินที่อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร จำนวน ยี่สิบหก ไร่ ราคาประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท ให้หนุ่มกรรชัย ด้านหนุ่มกรรชัยจึงตอบแทนด้วยการให้เงินสดแก่แม่เลี้ยงจำนวน สอง ล้านบาท แต่ขอผ่อนชำระจ่ายเดือนละ ห้าหมื่น บาทจนครบ ในส่วนทรัพย์มรดกอื่นๆ จะมีการแบ่งกันภายในครอบครัวต่อไป เพียงแค่ทวงถามความยุติธรรมเป็นเจ้าของรีสอร์ท โรงแรม และสปาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดชุมพร ในชื่อบ้านกำเนิดพลอยรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านกำเนิดพลอยรีสอร์ทแอนด์สปา เป็นรีสอร์ทสไตล์บูติก ตกแต่งได้อย่างสวยงาม ตั้งอยู่ที่อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร สภาพแวดล้อมด้านธรรมชาติ มีวิวหาดส่วนตัว เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างยิ่ง ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกับทางรีสอร์ทได้เลย และวันนี้หนุ่มกรรชัยได้บอกว่าอาจจะมีการคุยกับกระทิงผ่านรายการโหนกระแส ให้ทุกคนรอติดตาม ถ้าผิดจริงต้นสังกัดพร้อมปลดทันที